ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกัฟนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมากัดผมกัน ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสภาพที่เพิ่งตื่นนอนมาเลย ก็เราจะได้กัดแล้วก็ค่อยไปอาบน้ำทีเดียวนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้กัฟตื่นเต้นมาก เพราะว่าวันนี้เราจะมาลองตัวกัดสีผมตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะคะ อันนี้กัฟไม่เห็นรีวิวในไทยเลยนะคะ หรือว่าแบบ หาไม่เจอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้กัฟโดนตกมาจากยูทูบเบอร์ของต่างชาตินะคะ คือของต่างชาติอ่ะเขาจะชอบนิยมทำโทนแบบสว่างๆใช่ไหมคะ แบบพวกสีบรอนซ์สีแพลตินัมสีแบบ ice gray อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นสีโทนแบบ สว่างมากๆนะคะ ซึ่งหลายๆคลิปที่เขาทำให้ดูเนี่ยเขาใช้ตัวกัดแล้วก็ developer ของยี่ห้อนี้ที่กัฟซื้อมาชาดา อันนี้นะคะเป็น Schwarzkopf Blondme นะคะ ตัวนี้เป็นผงกัด 450 กรัม แล้วก็ตัวนี้เป็น Developer 6% นะคะ1,000 มิลลิลิตรเลย ขวดใหญ่มากๆนะคะ 2 ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาใช้คู่กัน คือที่กัฟตัดสินใจซื้อตัวนี้มาลองเนี่ย จริงๆคิดมาเป็นเดือนเลยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยากได้เราก็ซื้อเลย เพราะว่าราคา 2 ตัวนี้ค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกับแบบ ผลิตภัณฑ์กัดสีผมในท้องตลาดทั่วไปที่เราเคยใช้กันนะคะ อย่างก่อนหน้านี้กัฟเคยใช้ตัวของนิกาโอะแล้วก็มีของโรแลนนะคะ ก็คือมันก็ราคาไม่กี่ร้อยใช่ไหม แต่ว่า 2 ตัวนี้รวมกันแล้วพันกว่าๆนะคะ แล้วก็ที่หน้าขวดนะคะ ก็ยังมีเขียนเอาไว้ด้วยว่าอันนี้เป็น Premium Developer ที่เป็นสูตร Oil Formula Moisture Maintaining นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะมีการผสมตัวบำรุงเข้าไปในนี้นะคะทำให้ผมมีความชุ่มชื้นในระหว่างการกัด แล้วก็ทำให้เหมือนผมไม่เสียนะคะ ส่วนตัวที่เป็นผงกัดนะคะ ตัวนี้สามารถกัดได้ระดับสูงสุดถึงระดับ 9 ที่สำคัญคือเป็น dust free powder ก็คือเหมือนกับมันจะไม่เป็นฝุ่นฟุ้งๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมมาเลยค่ะว่าเทคโนโลยีของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงในการช่วยทำให้ผมแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นในระหว่างการกัดด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันว่ามันจะจริงหรือว่าไม่จริง เมื่อกี้ตอนที่ทำเนี่ยกับอาจจะแบ่งผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้แล้วก็อยากจะลองไปทำเองเนี่ย แนะนำให้แบ่งผมให้ดีๆนะคะ แล้วก็หยิบช่อนึงเนี่ยไม่ต้องหนามากนะคะ ก็จะทำให้ครีมเวลาปาดลงไปมันทั่วถึง อย่างของกับเมื่อกี้นะคะ ด้านหลังกับก็มองไม่เห็นเหมือนกัน ก็เน้นจับช่อให้พอดีพอดี แล้วก็ปาดให้มันทั่วๆชุ่มๆนะคะ ก็จะช่วยได้ส่วนตัวกับรู้สึกว่าตัวเนี้ยเป็นผงกัดที่หอมมากๆนะคะ คือมันไม่มีกลิ่นฉุนเลย แล้วก็ไม่แสบหนังหัว แล้วก็ไม่แสบผิวด้วยเวลาที่แบบเปื้อนตามผิวอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากสระออกมาแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
A few moments later.
ชะแดกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเป่าผมกันนะคะ ตอนนี้คือก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเหมือนไม่ใช่ผมจริงๆแล้วอะเหมือนใส่วิกอะคือผมมันเป็นแบบ สีเหมือนบาร์บี้เลยอะรู้สึกแบบชอบมากๆนะคะ ขอสรุปเลยละกันนะคะ โดยรวมเนี่ยกับรู้สึกแบบดีใจมากที่ซื้อตัวนี้มานะคะ ไม่ผิดหวังเลย คือเนี่ยจากที่แบบตรงเนี้ยเป็นโคนดำๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผมสีน้ำตาลเข้ม เนี่ยกัดครั้งเดียวนะคะ ก็คือได้สีออกมาเป็นแบบนี้เลย มันแบบทำได้ดีมากๆนะคะ ถามว่าไอ้เทคโนโลยีที่เขาเคลมมาตอนแรกว่าแบบใช้แล้วมันจะผมไม่เสียอะไรเงี้ย มันไม่เสียจริงไหม คำตอบคือสำหรับกัฟนะ กัฟรู้สึกว่าเวลากัดผมอะยังไงผมมันก็ต้องเสียใช่ไหมคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมกัฟที่มันเสียอยู่แล้วอะตอนที่กัดอะมันไม่รู้สึกว่ามันเสียเพิ่มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนที่ไปล้างน้ำออกอะผมมีความนุ่มมาก แล้วก็รู้สึกเลยว่าผมมันไม่เสีย แต่ว่าจริงๆแล้วอะคือมันก็คงเสียแหละ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกเสียขนาดนั้นนะคะเนี่ย คือมันก็เห็นชัดเลยว่าหลังจากที่เป่าผมมา แล้วก็อันเนี้ยม้วนผมด้วยนะคะ ผมมันไม่ได้แบบช็อตหรือว่าชี้ฟูเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะกัดผมด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ผมมันเสียมาก กับรู้สึกว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือก็อย่างที่บอกว่ามันราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครชอบย้อมผมอยู่แล้วย้อมผมเองเป็นประจำอะไรเงี้ย ก็คือตัวเนี้ยโอเคมากๆนะคะ ที่จะซื้อติดเอาไว้ ทางนี้การย้อมผมกัดผมอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพเส้นผมแล้วก็พื้นผมเดิมของแต่ละคนด้วยนะคะ คลิปนี้กัฟก็คือแค่อยากจะมาแชร์แล้วก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าผลลัพธ์จากการใช้ตัวนี้ครั้งแรกเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้กัฟก็ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้มาทำสีผมกันอีกค่ะ บ๊ายบาย